วันนี้นำเสนอเนียงนกค่ะ ลูกฉิ่งเนี่ยก็เก็บได้ไม่นานนะ ซื้อมาต้องกินทันที อร่อยที่สุดลูกเนียงชอบที่สุด หน่อเหลียง เขาบอกว่าเนียงนกเนี่ยเหม็นที่สุดไม่กินไม่เห็นเหม็นเลยไม่ว่าลูกเนียงเหม็นกว่านะ อืม